ครับ
ตลาดหุ้นไทยโดนฟ้าผ่าเมื่อกี้ตอนสี่โมงค่ะ ตบเปรี้ยงตบเปรี้ยงลง
อ๋อครับ
ตบทันทีเลย
<laughs> ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
โอ้ ค่ะ
เพราะว่าผมก็มองว่ามันก็จะต้องมีแรงขายทำกำไรบ้างเพียงแต่ว่าเอ่ออาจจะออกมาเนี่ยเยอะไปนิดนึงนะครับสำหรับในภาคบ่ายหรือว่าก่อนปิดตลาดตอนนี้นะครับ
เอากับเขาอีก อืม ค่ะ
สำหรับในส่วนของตัว นักลงทุนนะครับ
ค่ะ
ที่มีการเอ่อเข้ามาซื้อค่อนข้างเยอะนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยถ้าแยกประเภทออกมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะเป็นในฝั่งของตัวนักลงทุนที่เป็นประเภทตัวของสถาบันกับในส่วนของตัว พอร์ตของโบรกเกอร์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ตั้งแต่วันที่ สิบแปด เนี่ย อย่างเช่นนะครับ ในตัวของโบรกเกอร์ซื้อไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่านะครับล้านแล้วก็ในส่วนของตัวการ
ค่ะ
นะครับ ก็มาซื้ออีกทีหนึ่งเมื่อวานอีกประมาณสักห้าร้อยกว่าล้านนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยในฝั่งของพอร์ตโบรกเกอร์เองซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักลงทุนในระยะสั้นอยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็ยังคงมีสถานะที่น่าจะมีเอ่อมีมีในส่วนของตัวกำไรให้ขายได้อยู่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าดูจากวันที่เริ่มซื้อเข้ามาเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีกำไร
อืม
นะครับในหุ้นหลายๆตัวก็อาจจะเป็นเรื่องปกติครับที่อาจจะมีแรง take profit หรือว่าแรงทำกำไรในระยะสั้นๆบ้างนะครับ ประกอบกับในส่วนของตัวกองทุนในประเทศเองเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีบางกองนะครับที่เอ่อเข้าเป้านะครับกับในเรื่องของตัวผลตอบแทน ก็อาจจะมี short term สำหรับในเรื่องของการทำกำไรออกมานะครับ หรือว่าการทำกำไรในระยะสั้นนะครับ หรือว่ามีการขายออกมาในระยะสั้นหลังจากที่กองทุนเอ่อกองทุนเนี่ยมันถึงเป้าหมายที่มองเอาไว้นะครับผมก็เลยมองว่าน่าจะเป็นแรงขายที่ออกมาเอ่อเพียงแค่ระยะสั้นนะครับ แล้วก็ในภาพของตัวตลาดเองสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเรามองจาก sentiment ตลาดมันยังไม่ได้เสียไปนะครับ เพราะว่าในฝั่งยุโรปเนี่ยก็เปิดมาบวกตามที่คาดนะครับ แล้วก็
อืม
ในส่วนของตัวที่ทางตลาดหุ้นในภูมิภาคเองเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วก็ไม่ได้ลงเยอะครับมีแต่ประเทศไทยที่เดียวเนี่ยนะครับที่ปรับตัวลดลง ขณะที่ในตัวของฟิลิปปินส์หรืออินโดนีเซียเองแม้จะลงมาด้วยนะครับ แต่ว่าก็ถือได้ว่าลงใน size size ของการลงเนี่ยพอๆกับเรานะครับ ก็ประมาณเฉลี่ยเฉลี่ยเกือบเกือบหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คิดว่าในภาพของตลาดเองไม่น่าจะมีอะไรที่น่าเป็นกังวลนะครับ ในส่วนของตัวภาพรวมของตลาดนะครับ แล้วก็คง <coughs> มองในเรื่องของการย่อลงมาเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นจังหวะที่ดีเหมือนกัน ในการเข้าเลือกเก็บหุ้นเป็นตัวตัวไปนะครับ อย่างที่ย้ำเมื่อเช้านี้ก็คือการ selective buy ในหุ้นที่laggard นะครับ แล้วก็หุ้นที่มี story หนุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็สถานการณ์ก็มีจะมี take profit แรงๆ ลักษณะนี้เกิดขึ้นในตลาดหุ้นไทยต่อเนื่อง
ครับ มองว่าเป็นเรื่องปกติครับ ไม่ไม่น่ากังวลนะครับ
กลยุทธ์ของเราคือกรณีที่มีการเทขายช่วงท้ายตลาดต้องเป็นยังไงคะ
เอ่อหมายถึงอะไรนะฮะ
ช่วงกรณีแบบนี้ที่เราเห็นบ่อยๆ คือจะมีการทิ้งช่วงสี่โมงเย็นนะฮะ
อ๋อ ก็ ก็เราก็ไม่ต้องไปหวั่นไหวตามนะครับ ถ้าเทรดแน่นอนบางคนอาจจะเป็นลักษณะของ net set แต่ผมเชื่อว่า net set เองจริงๆ เล่นเล่นรายวันคงไม่ค่อยกำไรเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะมีบางส่วนที่ขายลงมาบ้างนะครับ ก็ก็ก็เป็นเรื่องปกติฮะที่ที่อาจจะมี day trade แล้วก็มีขายลงมานะครับ แต่ผมว่ามันไม่ใช่เป็นภาพที่ทำให้ตัวของ ของตลาดหุ้นเนี่ยมันเสียรูปแบบในเรื่องของการเอ่อเบรกขึ้นมาในรอบนี้ไปนะครับ
อืมแต่ตลาดหุ้นไทยแรงเนาะช่วงสี่โมงชอบเกิดปรากฏการณ์ลักษณะนี้เนาะถ้าไม่ขึ้นก็ลงต่ำๆเลยนะฮะ
อืม อืม ครับ
อืมค่ะค่ะก็ค่อนข้างแรงคนที่มอนิเตอร์หรือว่า manage ตลาดในตอนนี้ก็คือโบรกเกอร์กับตัวสถาบัน
คืออย่างที่เรียน logic ของผมก็คือว่า
ค่ะ อืมอืมอืม
ในฝั่งที่เป็นอย่างเช่นสถาบันเนี่ยก็คือกองทุนที่บางกองเนี่ยถึงเป้าหมายถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะค่ะอืม
แล้วก็อาจจะมีการ take take กำไรลงมาหรือว่าทำกำไรลงมานะครับ
take กำไรฮะ
ส่วน prop trade นี้แน่นอนนะครับ เป็นลักษณะของการเข้าและออกเร็วอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการซื้อมาตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สิบแปด สิบเจ็ด เนี่ยจะเยอะหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็มีมาล่าสุดก็คือเมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม อีกนะครับว่าถ้าเขาเข้าหุ้นได้ถูกตัวเนี่ยน่าจะยังมีกำไร
อืม
นะครับ จะถูก take บ้างก็ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ
โอ้โห take กันทั้งสิบตัวในกระดานเลยนะ
อืมครับ
<laughs> เขียวกันหมดแล้วกลับมาแดงกันนะฮะ
ครับแล้วก็อาจจะเป็นในฝั่งของตัวเอ่ออย่างที่บอกนะฮะว่าอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์ที่ที่ย่อๆลงมาด้วยเหมือนกัน โดยเฉพาะอินโดนีเซียเนี่ยนะครับเราอาจจะตาม
ค่ะค่ะ อืมอืม
sentiment ไปด้วยนะครับ
อืมอืม จังหวะย่อตรงนี้นาทีนี้เป็นนาทีสำคัญนะคะคุณวิกิตสิ่งที่คุณวิกิตเห็นในกระดานตอนนี้ตัวไหนที่ลงมาแดงโล่ๆแล้วแบบอยากจะให้นักลงทุนเก็งกำไรสั้นๆน่ะมีไหมฮะตอนนี้
ครับ อ๋อ ก็ซื้อหุ้นที่ยังไม่ขึ้นอย่างอย่างอย่างตัวของ
ค่ะ
VGI เนี่ยนะครับ ลงมาก็ก็ยังแดงอยู่
ฮะ
นะครับแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้เสีย
อ๋อ
pattern ที่มันกำลัง form form รูปแบบขาขึ้นอยู่อ่ะ
ทางเทคนิคใช่ไหมคะ
ใช่ ทางเทคนิคก็ยังไม่ได้เสียรูปแบบไป พื้นฐานเขาก็ดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็มอง target กัน หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่านะครับ กำไรก็ออกมาก็ดีเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นหุ้นที่
อืม
laggard อยู่ที่ยังไม่ค่อยได้ขึ้น แล้วก็ลงมาก็ดีครับ จะได้ซื้อนะครับ
อ๋อค่ะตอนนี้ร้อยสิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะคะ
ใช่ครับ ก็จะมีในกลุ่มสื่อสารมีเอ่ออย่างตัวของไทยคมนะครับ
เออ
ราคาก็ยังอยู่ข้างล่าง
อ๋อไทย
นะครับ ยังไม่ค่อยขึ้นมาเท่าไหร่
ไทยคมนี่มันยันกันไว้ที่ประมาณอ่าเดี๋ยวนะฮะที่ดูพอดิฉันก็ดูมาโดยตลอดไทยคมมีนักกลยุทธ์นักวิเคราะห์พูดถึงนะคะโอ้ตอนนี้ถือว่าไฮนะในช่วงรอบสัปดาห์สามสิบสามบาท
ใช่ครับใช่
ตรงตรงนี้คุณวิกิตมองเทคนิคแบบไหนฮะตัวไทยคมฮะ
ก็เพิ่งจะฟื้นขึ้นมาครับ มันเบรกตรงบริเวณ
อืม
downtrend ขึ้นมาได้นะครับก็แนวโน้มแบบนี้ก็น่าจะเล่นได้ต่อ
อืม อืมค่ะค่ะเพราะว่าวันนี้วันนี้นะฮะไทยคมไล่กันมาสามสิบสองบาทตอนนี้ก็ยืนที่สามสิบสามบาทนะฮะ
ครับ ครับ เหมือน VGI ครับ pattern เหมือนกัน คือเบรกขึ้นมาแล้ว
โอ้บาทกว่า
เบรกเสร็จแล้วก็มีย่อบ้าง
เออเออ
แต่ว่าไม่ซีเรียส เพราะว่าสุดท้ายก็ต้องขึ้นมาอยู่ดี
ค่ะอ๋อ
ที่ที่เป็นกังวลเนี่ยจะเป็นตัวของกระเบื้องมากกว่านะครับทุกคน
ค่ะ ตัวตัวยู เอ็ม ไอ ใช่ไหมฮะ
ใช่ เพราะว่าทุกคนเนี่ยเซกันไป
เออเป็นยังไงคะ
<coughs> กับในเรื่องของตัวผลประกอบการในส่วนของตัวเอ่อ ดี ซี ซี นะครับ ที่ออกมาแล้วผิดผิดคาดหรือว่าต่ำกว่าที่คาด
ค่ะ
ก็กลัวว่ากระเบื้องทั้งกลุ่มจะไม่ค่อยดี
อืม โอ้ทั้ง อาร์ ซี ไอ ยู เอ็ม ไอ อย่างงั้นนักลงทุนต้องทำยังไงตรงนี้ฮะ
ใช่ ทีจีซีไอด้วย จริงๆเนี่ยใน short term เนี่ยนะครับมันหลุดจากบริเวณ
อืม
สิบแปด บาทลงมานะครับ อาจจะต้องมีการ เอ่อเอ่อใช่ครับลดพอร์ตออกมาบางส่วนนะครับ
stop loss อืม
ที่จะลุ้นต่ออีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คือตรงบริเวณ สิบเจ็ด บาท ตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญ นะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นการถัวขึ้นไป แล้วก็จะเปลี่ยนตัวเล่นก็ได้นะครับ เพราะว่า
อ๋อ
sentiment แบบนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันทำให้ตัวตัวตัวจิตวิทยาในตลาดเนี่ยมันมันเสียไป
ผลประกอบการ
นะครับ แต่ก็อย่างที่เรียนนะครับ
อืม
ว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับธุรกิจมันก็แยกประเภทกันชัดเจนไม่น่าจะเกี่ยวกัน
ค่ะ เออ อ๋อค่ะ
คนหนึ่งลงไม่จำเป็นว่าอีกคนหนึ่งต้องลงไปด้วยนะครับสำหรับในเรื่องของตัวกำไร
อืม
ก็รอดูครับในเรื่องของตัวราคาหุ้นเทคนิค สิบเจ็ดบาทเนี่ยเป็นแนวรับถัดไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะหลุดสิบแปด
อ่า
เราต้องโยนออกมาก่อน แล้วก็อาจจะเป็นระยะสั้นลงมารอซื้อคืนข้างล่าง แต่ว่าผมคิดว่าผลประกอบการออกมาเนี่ยถ้ามันดีขึ้นหุ้นก็พร้อมที่จะวิ่งนะครับ ก็ก็รอดูแล้วกันนะครับ
อืม อืมอ่ามีคุณผู้ฟังฝากถามคุณวิกิตในช่วงวันกลางสัปดาห์ก็คือ เอ ไอ นะคะ
ครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง เอ ไอ แข็งแรงจริงๆนะคะตัวนี้
ครับ ก็ให้
ไม่ไม่ขยับเท่าไหร่ยืนยืนให้
ใช่ครับก็คงจะมีจังหวะให้เขาพักให้ให้ให้เขามีการพักตัวบ้างนะครับ
อ่าฮะ
ก็เป็นเรื่องของการพักฐานปกติฮะก็คือสิบเจ็ดจุดสาม
อ๋อ ถ้าจะเข้าจะออก
เป็นแนวรับตรงนี้แหละครับ
เท่าไหร่นะคะ
สิบเจ็ดจุดสอง สิบเจ็ดจุดสาม ตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ
อ๋อ ถ้าใครอยากเข้ามาอีกใช่ไหมฮะ
ใช่นะครับ ก็ให้พักสักสองวันสามวัน
อ๋อ อืมอืม
นะค่อยมาเล่นกันต่อ
คนที่ถามนี่ไม่รู้แกจะเข้าหรือซื้อแกบอกให้ถามนะ
อืมครับ
ถ้าอยากซื้อก็คือสิบเจ็ดสอง
แนวรับ สิบเจ็ดจุดสอง สิบเจ็ดจุดสาม
แต่คนอยากขายล่ะ
อยากขายเหรอฮะก็ยังไม่เห็นยังไม่เห็นรูปแบบที่ต้องรีบขายนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจะเห็นรูปแบบที่ต้องรีบขายจริงๆก็คือควรจะต้องมีแท่งแดงที่กดลงมาหรือว่าทางเทคนิคมีสัญญาณขายเกิดขึ้นก่อน
อ๋อ อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีสัญญาณขาย
อ๋อ บอกว่ามีอยู่ฮะ ตอนนี้มีอยู่
อ่าครับก็ถือไปนะครับ
<laughs> โอเคจบนะคุณโซเฟียถือไปนะฮะ
ถ้ายังมีอยู่ก็ถือไป ครับ
ได้ได้ เอ ไอ เพราะมีคนตามตัวนี้ก็มาเรื่อยๆสำหรับตัว เอ ไอ นะ ค่อนข้างที่จะเสถียรนะฮะ ตัวตัวหุ้นนะฮะ
ครับครับ
มันไม่ไม่หนักหนา เอาเอาเอาแรงเหมือนเมื่อกี้ ซี เค ก็แรงนะ ขึ้นไป ยี่สิบเอ็ด สอง แล้วก็ตบลงมาเหลือ ยี่สิบแปด อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋ออืม
อืมเล่นกันแรง ตอนนี้ก็ดัน ไม่เกี่ยวกับข่าวในประเทศเลยใช่ไหมฮะ คุณวิกิตกับสถานการณ์ท้ายตลาดแบบนี้
จริงๆสถานการณ์คงจะไม่ได้เกิดขึ้นในเร็ววันนะฮะกับการเมืองในประเทศ
อืม ค่ะ
มันจะเป็นเพียงแค่การขายทำก่อนธรรมดาเท่านั้นเองนะครับ
อืม
สถานการณ์ในประเทศเนี่ยถามว่ามันน่าเป็นห่วงก็ต่อเมื่อเอ่อมีการออกมาเอ่อชุมนุมกัน
ค่ะ
แล้วก็อยู่กันยืดยืดเยื้อยาวนาน
ค่ะ
หรือว่าอาจจะมีการปะทะกันเกิดความรุนแรงอะไรแบบนี้มันมันก็คงจะทำให้เอ่อในมุมมองของฝรั่งเองเนี่ยเราเรามีความเสี่ยงเรื่องนี้อยู่แล้วเขา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เขาก็ตระหนักดีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าในในมุมมองของฝรั่งเองเนี่ยเขาคงจะต้องรอจับตาดูว่ามันมันจะมีสถานการณ์ที่พัฒนาการไปรุนแรงขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ถ้าไม่มีอะไรผมคิดว่ามันจะลงแค่ครั้งเดียวแล้วสุดท้ายมันจะค่อยๆซึมขึ้น
ค่ะ
คือทุกคนยิ่งกลัวมันยิ่งขึ้นนะฮะในเรื่องของตัวการเมืองก็ก็เป็นเพราะว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะใส่เอาไว้ในสมสมมติฐานอยู่แล้วสำหรับความเสี่ยงเรื่องนี้
ค่ะ อ๋อถ้าเกิด ปัจจัยอ่อนไหวทางด้านการเมืองใช่ไหมคะ
อ่าใช่ถ้าพูดถึงในประเทศนะฮะ
เออ ค่ะ ประเด็นเรื่องพรบดันไอ้นิรโทษกรรมนะคะเข้าสภาตรงนี้อ่อนไหวไหมในมุมมองนักวิเคราะห์ฮะ
ก็ไอตัวของของพรบอะไรต่างๆผมคิดว่ามันก็มันเป็นความไม่แน่นอนอะนะครับอย่างที่ผมเรียนเพราะว่ามันไม่รู้ว่าออกมาแล้วจะผลักดันกันอีท่าไหนเหมือนกันอืมนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม จะดีหรือเสีย อ๋อ
ก็
ค่ะ
มันอันโนนนะฮะ
<laughs> ค่ะค่ะก็ไม่มีอะไร ส่วนทางด้านซิมแล้วฮะวันนี้ซิมขึ้นดีนะฮะวิ่งวิ่งจึ๊ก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 
อืมครับ ก็ได้เวลาสำหรับการทำกำไรระยะสั้นเหมือนกันนะครับถ้าว่าประกาศข่าวใช่
อ่าของคุณวิกิตที่ให้ เมื่อวันจันทร์เอ้ยวันอังคาร
ครับ
ตัวตัวตัวซิมนี้อ่าคุณวิกิตให้ให้ราคาแบบไหนนะจำไม่ได้
ให้ราคาแบบไหน ก็วันนี้ถ้าเขาประกาศข่าวเรื่องของการทำตัว เอ็ม วี เอ็น โอ กับทางทาง ที โอ ที อะนะฮะ ก็ขายได้ละ
อ่า อ๋อเอ
ครับก็จะ on track ไปก่อนครับ แล้วค่อยมาว่ากันใหม่
อ๋อค่ะค่ะ <laughs> Sell on fact ไปก่อนนะ
ครับ
จากราคา ตรงนี้นะฮะก็เห็นโหสวยมากเลยนะฮะคุณวิกิต เอ่อ ขายกันเกือบเก้าสิบกว่าล้านหุ้นเลยนะอืม ซื้อขายกันวันนี้volume ดีนะฮะสำหรับซิมนะฮะ
ครับ ใช่ใช่ดีฮะใช้ได้
มาสักทีเนาะตัวนี้คุณวิกิตก็ตามผิดบ้างถูกบ้างตลอดนะฮะก็มากันเรื่อยๆนะฮะโอเคค่ะ ก็ขายกันบ้างแล้วใช่ไหมฮะซิม
ก็ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าประกาศข่าวจริงออกก็เป็นจังหวะที่ดีในการเรียไลซ์กำไรขึ้นมา
อืมอืม
หรือว่าทำกำไรขึ้นมาก่อนนะครับ
ทำกำไรขึ้นมาก่อนนะคะคุณผู้ฟังบางตัวนะฮะต้องรีบๆนิดหนึ่งนะคะ
แต่เท่าที่ดูนี่ไม่เห็นมีข่าว อาจจะมีข่าววันพรุ่งนี้มะรืนเนี้ยนะครับก็รอดูแล้วกันใช่
ตัวซิมนะ ตัวซิมนะฮะ
วันนี้ผมยังไม่เห็นข่าว
อ๋อ
หรือว่าทางทาง
อ๋อ
ที โอ ที มีการประกาศเรื่องของตัวงานตัวนี้เลย
พี่ก็ยังไม่รู้นี่เห็นมันขึ้นตุบตับตุบตับเมื่อกี้ทั้งทั้งที่ตลาดหล่นตุบตุบตุบเนี่ยซิมดันขึ้น
นะฮะใช่ก็อาจจะมีประชุมประกาศแล้ว แต่ยังไม่ได้แจ้งตลาดมั้งฮะ
อ๋อเออคุณผู้ฟังคุณผู้ชมตามซิมลองเช็คข้อมูลดูนะคะเมื่อเช้าขึ้นไปสี่บาทนะฮะตอนนี้ก็ย่อหน่อยหนึ่งตอนตลาดแบบลื่นอ่ะเขาเรียกว่าลื่นเลยตอนสี่โมงเย็น
ครับ อืม
ชอบลื่นกันนะฮะ
ครับ
หรือไม่ก็สะดุดสะดุดแถวไหนก็ไม่รู้ตลาดบูบบูบมา ก็ไม่เป็นไรแนวรับคุณวิกิตให้เซ็ตกรอบแรงๆถ้าถอยกันตรงไหนนะคะ
ถอยกันแรงๆเหรอจริงๆอ่ะ
อืมอืม
ปิดขึ้นมาเหนือพันห้าได้ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ไม่น่ากลัวอะไร
เอาทางเทคนิคอืม ยังไม่มีคำว่า stop loss จากคุณวิกิตในเซตอยู่นะฮะยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้นะฮะ
อ๋อ ยังครับ ยัง
อ่าอ่าเพราะคุณเคยให้ พูดมาว่าเซตหักหลุดตรงนั้น stop ตรงนี้
อืมครับ
ตัวเซตอ่าตอนนี้คุณวิกิตยังไม่มีนะฮะอ่ะ
ยังยัง
ได้เราจะได้ถือกันต่อนะคะ
ครับ
โอเคขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ